อาการอะนะคะตอนนี้ก็คือมันค่อนข้างจะหลากหลายแล้วก็หลายคนแต่ละคนก็จะมีไม่เหมือนกันนะคะคุณอรุณรัตน์
ค่ะ
แต่โดยหลักๆตอนนี้ที่ทำมาแล้วก็ที่ลอง เก็บข้อมูลมาอาการที่จะเจอได้ก็อย่างเช่นอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะอาการไอบางรายเนี่ยค่ะช่วงที่เป็นโควิดอยู่เนี่ยเขาอาจจะมีอาการไอแบบมีเสมหะหรือไม่มีเสมหะก็ได้นะคะแล้วอาการเนี่ยพอเชื้อมันหายแต่อาการไอยังคงเหลืออยู่อันนี้ก็อาจจะเจอได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีอาการปวดกล้ามเนื้อบางรายเนี่ยยังเบื่ออาหารทานไม่ค่อยได้นะคะรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวแล้วก็อาการที่จะพบได้อีกอาการหนึ่งสำคัญเลยก็คืออาการหอบเหนื่อยเหมือนเดินไกลๆเดินใกล้ๆเนี่ยก็เหนื่อยหรือเดินแม้กระทั่งแค่ขึ้นบันไดขั้นสองขั้นก็รู้สึกเหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะก็จะเจอได้ค่ะ
อ๋ออาการเหนื่อยอันนี้ดิฉันได้ยินมากับตัวเองเหมือนกันนะคะพอดีมีลูกรุ่นพี่เนี่ยเขาบอกว่า ลูกบ่นเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไม เขาก็ติดโควิดแล้วก็หายแล้วแล้วเหมือนลูกบ่นว่าเอ๊ะทำไมตอนนี้เขาเป็นอะไรทำไมรู้สึกเหมือนเหนื่อยง่ายแบบนี้นะคะเอออย่างงี้นะคะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะจริงๆบางคนไข้บางคนนะคะเชื้อไม่ได้ลงปอดนะคะแต่เขาจะ
ค่ะ ค่ะ
มีผลต่อการหายใจแล้วก็ทำให้คนไข้เนี่ยเหนื่อยง่ายได้เหมือนกันถึงแม้ว่าเชื้อจะไม่ได้ลงปอดค่ะ
อ๋อ ค่ะเท่าที่อาจารย์บอกนะคะที่เรามีข้อมูลเรื่องอาการเนาะ ปวดเมื่อยไอปวดกล้ามเนื้อเบื่ออาหารหรือบางคน กินอะไรก็ไม่ค่อยได้เนาะเบื่ออาหารนะคะหอบแล้วก็เหนื่อยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ จะเป็นอยู่นานขนาดไหนคะอาจารย์อาการเหล่านี้ที่ยังเหลืออยู่เนี่ยนะคะค่ะ
คือ อาการตอนนี้ค่ะตรงนี้ค่ะที่อ่านรายงานการวิจัยมาแล้วก็ที่เจอคนไข้บางคนนะคะ1 ปีก็ยังเจออาการเหล่านี้ได้แต่ก็คือไม่ได้เป็นตลอดเวลาบางคนก็คือเป็นหายหายแต่อย่างคนไข้ที่เจอตอนนี้ค่ะก็ประมาณ3 เดือน6 เดือนก็มีนะคะก็ยังมีอาการหอบเหนื่อยอยู่ตลอดเวลาเดินไปไหนมาไหนก็ลำบากจะนั่งจะเดินจะ ไปทำกิจวัตรประจำวันแล้วรู้สึกเหนื่อยมากอันนี้ก็จะเจอได้ตอนนี้สูงสุดที่เจออยู่ก็คือหายมาแล้ว6 เดือนค่ะ
อ๋อทั้งที่กิจวัตรที่เขาทำนี่คือมันก็คือสิ่งที่เคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วอย่างงั้นนะคะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อถ้างั้นทำยังไงดีคะอาจารย์คะคำแนะนำเรื่องการดูแลตัวเองเนี่ยนะคะค่ะ
อ่า การดูแลตัวเองอะค่ะมันก็คือจริงๆ การดูแลมันก็คือถ้าตามศาสตร์แผนไทยก็คือจะ ต้องเป็นบอกก่อนว่าองค์รวมอะค่ะมันมีตั้งแต่การดูแลในเรื่องของการรับประทานอาหารการพักผ่อน ถ้าเกิดว่าอันนี้ในรายที่ไม่เป็นไม่รุนแรงอะนะคะแต่ถ้าเป็นรุนแรงเนี่ยเราก็อาจจะมีหัตถการอย่างอื่นเข้ามาช่วยเสริมอย่างเช่นการนวดกดจุดกระตุ้นการหายใจ
ค่ะ
นวดกดจุดกระตุ้นความอยากอาหารหรือแม้กระทั่งทำหัตถการต่างๆอย่างเช่นการสุมยาการ อบสมุนไพรอะไรพวกนี้ค่ะมาช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการหายใจค่ะ
ค่ะ อ๋อถ้าอย่างงั้น พอ วิธีที่อาจารย์พูดถึงนั่นคือต้องอาศัย แพทย์แผนไทยแล้วมาช่วยดูใช่ไหมคะ
ใช่แผนผัก ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
คราวนี้เอาอาการที่เราดูแลตัวเองได้นี่แหละค่ะที่เรื่องของรับประทานอาหารกับเรื่องพักผ่อนอย่างไรคะต้องทำยังไงคะค่ะ
ถ้าในเรื่องของรับประทานอาหารนะคะในช่วงของที่เป็นหายแล้วอะนะคะคนไข้เขาจะมักจะมีอาการเด่นไปทางธาตุลมอะค่ะก็คือโรคนี้ต้องบอกก่อนว่าตามแผนไทยเราเรียกกันว่าลมปลายไข้ก็คือหลังจากไข้ลงอะค่ะมันจะมีความค้างของลมตามร่างกายเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะทำให้การกระจายลมของร่างกายเนี่ยเป็นปกติอาหารที่ควรรับประทานก็ควรจะต้องเด่นไปทางรสเผ็ดร้อนอย่างเช่นพวก ต้มยำ หรือ เครื่องดื่มพวกน้ำขิงน้ำตะไคร้อะไรที่มันเป็นรสเผ็ดร้อนในการช่วยกระจายลมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็จะทำให้ มีกำลังเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ต้มยำเดี๋ยวนะคะอาหารอย่างผักหรือสมุนไพรอะไรที่มีรสเผ็ดเผ็ดร้อนคะอาจารย์คะอย่างผักนี่จะเป็นพวก
เช่น พวกตะ
ค่ะ
ถ้าเป็นตะไคร้
ค่ะ
ค่ะพวกนี้ขิง
ค่ะ
ข่ากระชายพวกนี้ค่ะสามารถเอามาทำในเป็นผัดขิง
อืม
มาประกอบกับข้าวหรือทำเป็นเครื่องดื่มพวกนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
มันก็จะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลธาตุลมทำให้ลมเกิดการกระจายได้ทั่วร่างกายมากยิ่งขึ้น
อ๋อพริกไทยได้ไหมคะค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะใส่ปริมาณ
ค่ะ
พอเหมาะเล็กน้อยได้ใช่ค่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นพอนึกถึงว่านะคะพวกผักสมุนไพรอะไรบ้างที่มีฤทธิ์แบบนี้คนจะได้นึกถึงออกว่าจะไปทำอาหารอะไรต่อนะคะมีพวกตะไคร้ขิงข่ากระชายอะพริกไทยก็ได้นะคะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พอคำว่าอาหารรสเผ็ดบางคนก็นึกถึงพริกพริกนี้ได้ไหมคะพริกขี้หนู <chuckles> นั่นคือเผ็ดไม่ใช่เผ็ดร้อนหรือยังไงคะมันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะค่ะ
พริกนี้จะไม่ได้เลย อัน ใช่ มันจะไม่เหมือนกันอันนั้นรสนั้นจะเป็นรสเผ็ดเลยค่ะพอเผ็ดไปเนี่ยมันจะไม่ดีมันจะไปกระตุ้น
ค่ะ ค่ะ
ธาตุไฟในร่างกายอันนั้นจะไม่เหมาะแต่ต้องเป็นลักษณะที่เผ็ดร้อนที่กระจายลมอย่างมันจะเป็นเผ็ดอ่อนๆค่ะ
อืมค่ะ
เหมือนเวลาเรากินกระชายหรือกินขิงอะค่ะลองนึกรสชาติมันจะเผ็ดเบาๆแต่มันจะมีความกระจายลมออกก็คือกระจายออกไปอย่างเงี้ยค่ะต้องเป็นรสชาติประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ อา อ๋อ ใครที่ชอบกินโจ๊กปกติเอาโจ๊กไม่ใส่ขิงค่ะแม่ค้าคราวนี้ห้ามไม่ปฏิเสธขอเพิ่มขิงนะคะขอเพิ่มขิงอย่างงั้นนะคะค่ะ
ใช่ เออ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วอาหารอะไรที่ควรหลีกเลี่ยงคะ ค่ะ
ควรจริงๆอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงเลยคืออาหารรสเย็น ที่มีรสเย็นอย่างเช่นกลุ่มของแตง
อืม
แตงกวาฟักข้าวอะไรที่มันเป็นรสเย็นหรือแม้กระทั่งน้ำเย็น ของเย็นๆเนี่ยค่ะไม่ควรจะกินเลยในช่วงของที่ระยะพักจริงๆตั้งแต่ระยะเป็นไข้จนถึงระยะพักฟื้นนะคะ
ค่ะ
ควรจะหลีกเลี่ยงอาหารเย็นเลยยิ่งถ้าคนไข้ที่มีอาการไอ เยอะๆแล้วก็มีเสมหะเหมือนมีความรู้สึกเหมือนเสมหะติดลำคอตลอดเวลาอันนี้เราจะหลีกเลี่ยงการรับประทานน้ำเย็นหรือการอยู่ในห้องเย็นหรือการนอนห้องแอร์ที่ความเย็นมันไปปะทะปอดโดยตรงอันนั้นเราจะ
อา ค่ะ
แนะนำว่าให้คนไข้หลีกเลี่ยงค่ะ
ช่วงนี้หน้าร้อนแตงโมออกเยอะแตงโมก็ รสเย็นฤทธิ์เย็นเหมือนกัน
รสเย็นใช่รสเย็นค่ะ
อ๋อค่ะเดี๋ยวเมื่อสักครู่ฉันเห็นแก้วมังกรเย็นไหมคะ
แก้วมังกรก็เย็นเหมือนกันค่ะ
ค่ะแก้วมังกรก็เย็นเอ๊ะผลไม้หน้านี้อะไรที่เราจะกินได้บ้างคะ
ใช่
อาจารย์คะ ส้ม
ถ้าเป็นผล
ส้มไหวไหมคะ
ส้มพอได้อยู่ค่ะส้มเอาที่มันเปรี้ยวหน่อยนึงก็ได้ค่ะเปรี้ยวนิดๆส้มสับปะรดพวกนี้ถ้ามีเสมหะเนี่ยมันก็จะช่วยกัดเสมหะได้ดีเลยค่ะ
อ๋อมะม่วงเบาได้ไหมคะ
มะม่วงเบา ยังได้อยู่ค่ะแต่ก็ไม่แนะนำให้กินเยอะเพราะมันจะมีความฝาดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
พอมีความฝาดมันก็จะไปเพิ่มความร้อนได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าปอกเปลือกออกล่ะคะ
ถ้าปอกเปลือก
ก็จะมีแต่ความเปรี้ยว
จริงๆใช่ก็ยังกินได้อยู่ค่ะแต่ถ้าเป็นรสเย็นไปเลยอาจจะต้องหลีกเลี่ยงค่ะรสเปรี้ยวเนี่ยพอได้ใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะอากินอาหารรสร้อนพวกเผ็ดร้อนนะคะตะไคร้ข่าขิงกระชายหลีกเลี่ยงอาหารที่มีฤทธิ์เย็นพวกแตงทั้งหลายน้ำเย็นแก้วมังกรแตงโมโอ้โฮช่วงนี้อากาศร้อนนะคะแตงโมแตงไทยนี่คือกินแล้วชื่นใจมากเลยนะคะอันนี้ควรหลีกเลี่ยงใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ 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 คือ ควรหลีกเลี่ยงแต่ถามว่าถ้าสมมุติมัน อยากจริงๆอ่ะสักนิดนึงแต่ว่าต้องดูด้วยว่าถ้าเกิดคนไข้มีเสมหะเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะกินแล้วถ้าเสมหะมันเฟ้ออันเนี้ยอาจจะต้องหลีกเลี่ยงเลยไปกินอย่างอื่นแทนแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องอาการไอหรือมีเสมหะเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
อาจจะอนุโลมให้กินนานๆครั้งได้อันนี้ไม่มีปัญหาค่ะ
ค่ะค่ะทีนี้ถามอาหารรสชาตินิดหนึ่งอาหารรสช่วงนี้หวานมันกินได้ไหมคะค่ะ
อ้าว รสมันรสหวานอันนี้ไม่เหมาะเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รสหวานยังพอได้อยู่บ้างเล็กน้อยแต่ถ้ารสมันเนี่ยคือไม่เหมาะเลยค่ะเพราะมันจะทำให้เกิดการกระตุ้นของ
ค่ะ
ธาตุไฟในร่างกายด้วยค่ะแล้วมันจะยิ่งทำให้การทำงานของธาตุลมเนี่ยมันไม่สมดุลนะคะ
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าเป็นรสนะคะรสอาหารนี่ควรจะเป็นอาหารรสแบบไหนคะอาจารย์ค่ะค่ะ
อย่างที่เรนบอกว่าเน้นเป็นรสเผ็ดร้อนค่ะกระจายลมแล้วอาจจะมีแทรกรสเปรี้ยวๆหวานๆนิดหน่อยอย่างผัดเปรี้ยวหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เน้นมันไม่เน้นความมัน
ค่ะ ค่ะ ไม่เน้นความมันความหวาน
แล้วก็ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
เปรี้ยวหวานพอยังได้อยู่นะคะแล้วก็รสเผ็ดร้อนให้นำอันนี้เผ็ดร้อนเนี่ยสำคัญเลยค่ะก็จะได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะอ้าวแล้วทีนี้เรื่องอาหารค่ะยังมีอะไรเพิ่มไหมคะ
แล้วก็ อีกนิดนึง ค่ะขอเป็นอาหารย่อยง่ายอาหารย่อยง่ายอย่างเช่นเนื้อปลาหรือเนื้อถ้าเป็นเนื้อที่มันย่อยยากอย่างเช่นเนื้อหมู เนื้อวัวอะไรพวกนี้อาจจะไป จะไม่เหมาะกับช่วงที่ระยะพักฟื้นอาจจะเด่นไปทางเรื่องเนื้อปลาพวกนั้นน่าจะดีกว่าค่ะ
อ๋อต้องกินอาหารแบบนี้กี่วันหลังจากดิฉันนับวันกักตัวแล้วกันเพราะเดี๋ยวนี้เราก็จะพูดถึง10วันกักตัวเสร็จจบนี้นะคะ
ค่ะ
ทวนต้องกินอาหารแบบนี้ไปยาวนานขนาดไหนคะค่ะ
ค่ะ คือถ้า อย่างที่ตอนนี้ที่ทำกับที่ลงรักษาคนไข้อยู่อะค่ะก็ประมาณ1อาทิตย์คนไข้ก็จะเริ่มเห็นความแตกต่างเริ่มเห็นความชัดเจนแล้วอาการมันค่อนข้างจะดีขึ้นอย่างถ้าสมมุติว่าได้คนไข้ที่มีอาการ หายปั๊บแล้วก็พอเข้าคอร์สดูแลตนเองเลย3วันเนี่ยเขาจะฟื้นฟูได้เร็วมากเลยค่ะ
ค่ะ
ดูแลทั้งเรื่องของการนอนหลับการพักผ่อนการรับประทานอาหาร3วันเนี่ยเห็นผลชัดเจนเลยว่าอาการ Long COVID เนี่ยค่ะมันดีขึ้น ก็ถ้ารักษาต่อเนื่อง7วันอย่างที่ทำมาสูงสุดตอนนี้ก็7วันก็จะ
ค่ะ
ก็คือหายสนิทเลยอะค่ะที่ทำมา
อ๋อ ค่ะถ้าบางคนอยากจะแบบดื่มชาสมุนไพรเผื่อเป็นตัวช่วยอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นชาสมุนไพรอะไรคะอาจารย์คะค่ะ
ตัวชาสมุนไพรอะค่ะ จริงๆ ดื่มได้หมดเลยนะคะแต่ว่าเพราะว่า มันจะเป็นชาพวกคาโมไมล์หรืออะไรพวกนี้คือทานได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาเพราะว่าเวลาเราเอาไปชงเนี่ยยังไงมันก็จะผ่าน มันชงกับน้ำอุ่นอยู่แล้วอะค่ะอันนี้ทานได้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะหรือจะเป็นชาตะไคร้ขิงอะไรเงี้ย
ชาตะไคร้ได้อันนี้ก็จะยิ่งดีใหญ่ใช่ใช่ค่ะ
ก็ได้ใช่ไหมคะ อืมค่ะเรื่องอาหารเรื่องการพักผ่อนล่ะคะค่ะ
การพักผ่อนจริงๆถ้าเหมือนตามแผนไทยเนี่ยเราก็เอามาประยุกต์ใช้ก็คือเราอยากจะให้เราแนะนำคนไข้เลยว่าให้นอนก่อน4 ทุ่มค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้ายิ่งดึกเนี่ยค่ะ มันจะมีความชื้นอยู่ในอากาศช่วงกลางคืนนะคะทีเนี้ยปอดเขาจะไม่ชอบความชื้นถ้าเรา ยิ่งนอนดึกแล้วยิ่งอาบน้ำดึกอย่างเงี้ยมันจะมีความเย็นมากระทบปอดได้ง่ายเพราะฉะนั้นเราจะพยายามทำยังไงก็ได้ให้ปอดไม่ชื้นนะคะก็จะแนะนำให้นอนอาบน้ำตั้งแต่หัววันเลยแล้วก็พยายามนอนให้ได้ก่อน4
อืม
ทุ่มค่ะ
อ๋อแล้วจำเป็นต้องอาบน้ำอุ่นไหมคะค่ะ
จริงๆช่วงระยะแรกๆที่ทำคนไข้ที่ได้ดูแลคนไข้มาเราแนะนำให้อาบน้ำอุ่นค่ะแล้วก็มีการอาจจะผสมพวกยาแช่อะไรที่มันให้ในเรื่องของความหอมระเหยอันเนี้ยไปด้วยก็ได้ค่ะมันก็จะช่วยกระตุ้นการหายใจได้ด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อืมค่ะให้นอนก่อน4ทุ่มถ้าเกิด
ค่ะ
ไม่4ทุ่มไม่ได้นอนดึกกว่านั้นก็ให้อาบน้ำก่อนที่อากาศจะเย็นใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ห้องนอนปกติเปิดเครื่องปรับอากาศแสดงว่าช่วงนี้ก็น่าควรจะต้องงดเลยไหมคะค่ะ
แล้วก็ จริงๆ ถ้ามีปัญหาเรื่องการหายใจแล้วก็เสมหะมันเฟ้อมันเยอะอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วผู้ป่วยที่เป็น Long COVID อะค่ะจะมีอาการเหล่านี้ก็เลยจะแนะนำว่าอาจจะปิดแอร์นะคะ อาจจะก่อนนอนเนี่ยมาเปิดแอร์ไว้ก่อนก็ได้ค่ะให้ห้องมันเย็นแล้วก็พอก่อนนอนเนี่ยเราอาจจะปิดไว้ให้มันแบบ มีความเย็นนิดหน่อยไม่ใช่เย็นเย็นอยู่ตลอดเวลาค่ะแล้วก็อาจจะเข้านอนแล้วก็ห่มผ้าปิดให้ถึงคอค่ะหรือถ้าเกิดว่าปิดแอร์ได้เลยก็จะโอเคก็ใช้วิธีการเปิดพัดลมแต่เปิดพัดลมเนี่ยแนะนำว่าให้เปิดแบบสายอะค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ
ไม่ต่อโดยตรง
ค่ะ
ที่ตัวค่ะ
อ๋อค่ะแล้วอาการพวกเบื่ออาหารปวดเมื่อยหรือหอบเหนื่อยนี่หมายถึงว่าถ้าเราดูแลเรื่องอาหารหรือพักผ่อนให้พอเนี่ยทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นค่อยๆหายไปอย่างงั้นเหรอคะอาจารย์คะหรือจะต้องอาจจะมีปัจจะต้องเพิ่มการทำอะไรเพิ่มไหมคะค่ะ
อาจจะต้องถ้าคนไข้ที่มีอาการ รุนแรงอาการไม่ตั้งแต่ระดับปานกลางจนถึงรุนแรงอันนี้อาจจะแนะนำว่าถ้าอยากจะ
ค่ะ
ดูแลตนเองให้มันถูกต้องอะค่ะอาจจะมาปรึกษาแพทย์แผนไทยก็ได้เพราะมันจะมีหัตถการที่อาจต้องกระทำโดยแพทย์แผนไทยอย่างเช่นการนวดกดจุดอย่างเงี้ยค่ะหรือการสุมยาที่มันจะช่วยทำให้เกิดการกระตุ้นการหายใจค่ะอันนี้อาจจะต้องมาปรึกษา
อืม ค่ะค่ะ
ทีนึงได้ค่ะ
เอ๊ะช่วงถ้าเกิดอาการ Long COVID นี้ตามแพทย์แผนไทยเนี่ยเชื่อว่าถ้าสมมุติ ดิฉันเอ๊ะถ้าเปรียบๆนี่ออกกำลังกายดีกว่าให้เหงื่อออกแล้วเผื่อทุกอย่างจะดีขึ้น ของแพทย์แผนไทยแนะนำให้สามารถจะออกแรงออกกำลังกายได้เลยหรือเปล่าคะหลังในช่วง Long COVID เนี่ยนะคะค่ะ
ในช่วง Long COVID จริงๆออกกำลังกายได้เลยค่ะเพราะว่าไข้ลงแล้วเราไม่มีไข้ไม่มีอะไรก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้ตามปกติพยายามทำร่างกายให้แข็งแรงแต่อย่างที่บอกอะค่ะ
ค่ะ
คนที่เป็นพออยู่ในภาวะ Long COVID เนี่ยค่ะแค่ออกกำลังกายนิดหน่อยเขาก็จะรู้สึกเหนื่อยแล้วทั้งๆที่ปกติแล้วเนี่ยตอนที่เขายังไม่เป็นสามารถออกได้แบบฟิตมากกว่านี้ซึ่งมันก็จะเป็นปัญหาที่เขารู้สึกขัดใจตัวเองว่าทำไม ทำไม่ได้เหมือนแต่ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะอะนวดกดจุดเราคงทำเองไม่ได้สุมยานี่ทำเองได้ไหมคะค่ะ
สุมยาจริงๆทำเองได้ค่ะทำง่ายๆเลยเอาสมุนไพรมาต้มกับน้ำค่ะ
ค่ะ
อาจจะเป็นสมุนไพรในครัวเรือนเนี่ยแหละค่ะพวกหัวหอม
อืม
ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็เอามาต้มในน้ำเดือดอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้พอน้ำมันเดือดอะค่ะเราอาจจะหรี่ไฟอ่อนๆใช้หม้อไฟฟ้าก็ได้นะคะหรือหม้อหุงข้าวก็ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้วิธีการเอาผ้าเนี่ยค่ะคลุมศีรษะกับ หม้อหุงข้าวไว้แล้วก็เราก็สูดเอาไอเข้าไปค่ะ
อา อ๋อ
มัน
นะคะต้มในหม้อหุงข้าวก็ได้พอเดือดก็เปิดฝาแล้วก็ผ้านะคะคลุมศีรษะแล้วก็ไปสูดของไอ
ก็จะช่วยกระตุ้นหายใจ ใช่
ของไอที่ไอหม้อยาที่เดือดขึ้นมาใช่ไหมคะค่ะ
ไอของน้ำใช่ใช่ค่ะใช่
อ๋อค่ะใช้สมุนไพรอะไรบ้างคะอาจารย์ที่ใช้ได้ที่ไปต้มในหม้อยาค่ะค่ะ
สมุน อันนี้เป็นสมุนไพรใกล้บ้านเลยค่ะก็คือจะมีพวกหัวหอมแดงหอมแดงเนี่ยค่ะทุบลงไปเลยค่ะประมาณ
ค่ะ
2-3 หัวค่ะแล้วก็ใส่พวกตะไคร้ลงไปนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ
อาจจะมีผิวมะกรูดอีกนิดนึงค่ะอันนี้แค่3อย่างเนี่ยก็โอเคแล้วค่ะ
อืม อ๋อ ถ้าไม่มีผิวมะกรูดไหวไหมคะค่ะ
ไหวจริงๆเอาแค่หอมแดงได้ก็โอเคแล้วค่ะ แต่บางคนเขาจะรู้สึกแบบไม่ชอบกลิ่นหอมแดงอาจจะอยากชอบ
อ๋อค่ะ
ส่วน กลิ่นอะไรที่มันสดชื่นอย่างผิวมะกรูดอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเฟรชขึ้นมาหน่อยสดชื่นขึ้นมาหน่อยอาจจะไปผสมใส่ลงไปก็ได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
แต่หลักๆแล้วถ้าได้หัวหอมแดงเนี่ยค่ะตัวเนี้ยก็เอาอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ อืมทำกี่ครั้งคะสุมยาเนี่ยค่ะค่ะ
วันละครั้งได้เลยค่ะวันละครั้งแล้วก็ครั้งละประมาณ30นาทีค่ะ15-30
ค่ะ
นาทีได้
อา
เอาที่ไหวค่ะ
ค่ะเดี๋ยว15 30นาทีหมายถึงว่าสุมไว้ตลอดหรือว่าสลับคะ ค่ะ
ที่ทำจริงๆคนไข้ การสุมมันจะตอนแรกจริงๆมันจะเหมือนกับการอบอะนะคะก็คือ15นาทีหรือ10นาทีอันนี้แล้วแต่ความไหวของคนไข้นะคะ10นาทีมาพัก 1ครั้งแล้วก็กลับเข้าไปอีกทีอีกครั้งนึงให้ได้30นาทีอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ อืม อืม อ๋อค่ะอันนี้ทำได้แต่กดจุดอันเนี้ยเราทำเองไม่ได้ถ้ามีอาการ
ไม่ได้
ที่ค่อนข้างจะเยอะนะคะก็ต้องมาหาแพทย์แผนไทยนะคะอย่างของโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยคณะการแพทย์แผนไทยมอเนี่ยเราเปิดคลินิกดูแลสุขภาพหลังติดโควิดหรืออาการ
ใช่ ใช่ค่ะ
Long COVID ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะค่ะ
มีค่ะตอนนี้มีค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีคอร์สเนี่ยค่ะเป็นวันละ3ชั่วโมงอะค่ะก็จะให้การดูแลแบบครอบคลุมแบบองค์รวมเลยตั้งแต่การนวด ผ่อนคลายนวดกดจุดกระตุ้นความอยากอาหารกระตุ้นการหายใจมีการสุมยาการอบสมุนไพรรวมไปถึงมีการสั่งจ่ายยาสมุนไพรด้วยอะค่ะ
อ๋อค่ะขอทุกอย่างเลยแต่ไม่ขอกดกระตุ้นความอยากอาหารได้ไหมคะ <laughs> มันบอกว่า กลัวกลัวอยากแล้วแบบเอา อยากแล้วสกัดไม่อยู่อะไรเงี้ยอะแต่ว่าอยากอาหารมันจำเป็นเพราะว่าเราต้องการสารอาหารใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ใช่ใช่ค่ะเพราะเหมือนคนไข้จริงๆคือเขาจะรู้สึกว่าเขาเบื่ออาหารเขาทานอาหารไปไม่ได้เลย
ค่ะ
เนี้ยค่ะอันเนี้ยเราก็จะกระตุ้นเน้นกระตุ้นแต่ทั้งเนี้ยหัตถการอะไรต่างๆที่จะเป็นโปรแกรมให้แต่ละคนไข้เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปว่าคนไข้เพราะว่าคนไข้แต่ละคนจะมาด้วยอาการ Long COVID แตกต่างกัน
อา
อย่างสมมุตินะคะว่า คนไข้รายนึงมาด้วย การหายใจหอบเหนื่อยเป็นหลักเนี่ยค่ะเขามีปัญหาเรื่องนี้เราก็จะไปเน้นเรื่องการกระตุ้นการหายใจแล้วก็กดจุดกระตุ้นการหายใจอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะก็คือเป็นการปรับแผนเป็นรายๆคนไปอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อแล้วมากี่ครั้งคะ3ชั่วโมงเสร็จจบเลยหรือว่าต้องนัดมากกว่า1ครั้งค่ะ
จริงๆตอนนี้ที่ทำมามันขึ้นอยู่กับอาการของคนไข้นะคะที่ทำมาเร็วสุดคือ3วันค่ะอาการเขาก็จะดีขึ้นอันนี้ก็สามารถหายกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้แต่ถ้าสมมุติว่าพอ ที่ทำนานสุดตอนนี้คือ7วันค่ะอันนี้ก็คือคนไข้เขาหายจากโควิดมาแล้วสักระยะหนึ่งแล้วก็อาการมันประมาณ
ค่ะ
คืออยู่ในช่วงภาวะ Long COVID ก่อนที่จะมาพบแผนไทยเนี่ยประมาณ3เดือน 2-3 เดือนมาแล้วอะค่ะ
ค่ะ
แล้ว ช่วงยิ่ง พอปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้พอมาเจอเราอะค่ะการรักษามันก็จะยิ่งต้องใช้เวลานานขึ้นนะคะจริงๆแนะนำว่าถ้าเกิดหายปั๊บ
อ๋อ
ไม่พบเชื้อแล้วถ้าเกิดได้ฟื้นฟูเร็วเท่าไหร่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
การฟื้นตัวจะเร็วขึ้นค่ะจะดีขึ้นด้วยดีขึ้นได้เร็วกว่าปล่อยทิ้งไว้
อา ค่ะ นวดกดจุดเนี่ยจุดที่เรากดเนี่ยจะเป็นจุดอะไรคะและจุดนั้นเนี่ยการนวดเนี่ยจะช่วยเรื่องของการแก้อาการ Long COVID ยังไงคะค่ะ
จุดที่เราจะนวดมันจะมีหลายจุดอะค่ะคุณอรุณรัตน์มีตั้งแต่จุดบริเวณหน้าท้องแล้วก็จุดปอดทั้งหน้าทั้งหลัง
ค่ะ อืม
บริเวณ เนินบริเวณไหปลาร้าแถวนั้นค่ะเนินหน้าอกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงจุดบริเวณลำคอที่มันเป็นจุด ร่องเขาเรียกร่องไหปลาร้าบริเวณหลอดลมตรงนั้นซึ่งตรงนี้ค่ะมันค่อนข้างจะอันตรายไปกดเองไม่ได้อันนี้ต้องอาศัยแพทย์แผนไทยที่มีความชำนาญในการกดจุดค่ะ
ค่ะ อ๋อหมายถึงต้องนวดผ่อนคลายก่อนแล้วมานวดกดจุดหรือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งคะค่ะ
คือต้องนวดผ่อนคลายก่อนค่ะเพราะว่าคนไข้มาเนี่ยกล้ามเนื้อจะตึงมากเราจะลงกดจุดทันทีไม่ได้อะค่ะต้องผ่อนคลายให้กล้ามเนื้อมัน
ค่ะ
คลายตัวก่อนแล้วเราถึงจะเริ่มการกดจุดค่ะ
อ๋อค่ะแปลว่าแพทย์แผนไทยที่นวดให้ก็จะต้องมีความชำนาญมีเชี่ยวชาญเฉพาะด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
อ๋อค่ะตอนนี้ต้องจองคิวล่วงหน้าไหมคะอาจารย์แล้วก็โรงพยาบาลได้รองรับได้วันหนึ่งกี่คนคะค่ะ
ตอนนี้แนะนำโทรจองล่วงหน้าก่อนค่ะ
ค่ะ
ได้สูงสุดวันหนึ่งก็คือวันละ4คนค่ะเพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ที่เราจำกัดเหมือนกันจำกัดคนในโรงพยาบาลนะคะก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ได้สูงสุดวันละ4คนค่ะ
อือฮึ
ถ้าอยากสอบถามหรือยังไงโทรเข้ามาติดต่อที่โรงพยาบาล ติดต่อดูก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะค่ะติดต่อยังไงคะอาจารย์บอกหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยค่ะค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ 074-282-710 ค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถติดต่อมาทางเบอร์นี้ได้นะคะหรืออาจจะทาง
ค่ะ ค่ะ
หน้าเพจ Facebook โรงพยาบาลก็ได้ค่ะว่าชื่อว่าโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะก็แชทมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ074-282-710นะคะค่ะเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี่เปิดไหมคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้วันเสาร์อาทิตย์เปิดแล้วค่ะ
อ๋อนะคะถ้าใคร
ค่ะ
ก็เดี๋ยวสอบถามมาก่อนนะคะว่าจะจองเวลาไหน
ได้ ค่ะ
นะคะสอดคล้องกับเวลาที่คุณมีทีนี้
ค่ะ
ฉันถามนิดหนึ่งว่าอย่างประสบการณ์เท่าที่คนที่นะคะอยู่ในภาวะ Long COVID แล้วก็มาหาหมอมาที่คณะโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยเนี่ยแต่ละคนนี่มีไหมคะบางคนที่แบบอาการนี่ค่อนข้างจะเยอะแบบที่พูดมานี่เป็นทุกอาการเลยเนี่ยอันเนี้ยอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดหนึ่งแล้วเราดูแลยังไงคะผลออกมาเป็นยังไงคะค่ะ
มีค่ะมีเคสที่หนักสุดก็คือมีอาการมาก็คือ นอนไม่หลับกลางคืนเบื่ออาหารหายใจหอบเหนื่อยมากๆเลยค่ะแล้วก็มีอาการปวดข้อมาด้วยค่ะทีนี้
ค่ะ
อาการเยอะมากเลยที่เจอครั้งแรกนะคะทีนี้
ค่ะ
หลักๆเลยก็จะไปเด่นทางด้านหอบเหนื่อยแล้วก็มันมีความรู้สึกเหมือนเสมหะติดอยู่ที่ลำคอ จะไอจะขากก็ไม่ออก
อืม
กระบวนการตรงนี้พอเราซักประวัติอะไรพิจารณาเรียบร้อยเราก็จะมีการวางแผนการรักษาซึ่งเคสเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ทำอยู่ประมาณ5 วันเริ่มเห็นผลชัดเจนแต่เขาก็เข้าจนถึง7 วันนะคะ7 วันก็คือหายสนิท ก็คือเราก็จะมีเริ่มแรกตั้งแต่วันแรกนะคะก็เริ่มตั้งแต่ปรับนวดสมดุลก่อนปรับเรื่องของการนวดผ่อนคลาย
ค่ะ
เน้นการสุมยาแล้วก็มีการจ่ายยาสมุนไพรให้เขาแล้วก็วางแผนการรักษาวันที่2วันที่3วันที่3เนี่ยเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงนิดนึงละค่ะแต่ว่าเห็นชัดสุดเลยว่าคนไข้รู้สึกว่าเสมหะเขาอะค่ะ
อืม
มันออกมาเกือบหมดแล้วก็คือวันที่5เขารู้สึกว่าไม่มีเสมหะติดคอแล้วเขาสามารถเดินขึ้นบันได
อา
เดินขึ้นบันได2ชั้นเนี่ยค่ะโดยที่ใส่แมสภายใต้แมสเนี่ยค่ะอันนี้เขาสามารถเดินได้แล้วเขารู้สึกว่าเขาหายใจได้โล่งขึ้นได้ดีขึ้น
ค่ะ
อันนี้7 วันคือชัดเจนเลยอาการหายหมดแล้วอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนะคะมีคำถามนะคะว่าอาการอย่างอื่นไม่มีแต่พอหายแล้วรู้สึกว่ามันไอเยอะอันนี้ทำยังไงคะค่ะ
ถ้าไอเยอะต้องมาพิจารณาดูว่าไอแบบมีเสมหะหรือไม่มีเสมหะอันนี้สามารถที่จะรับประทานยาได้แต่ถ้าไอมีเสมหะแล้วมันรู้สึกเหมือนเสมหะมันไม่ออกอันเนี้ยเราอาจจะสามารถเข้ามา ปรึกษาแผนไทยให้แผนไทยนวดกดจุดการกระตุ้นเอาเสมหะออกจาก ร่างกายอันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อค่ะกดจุดกระตุ้นให้ขับเสมหะออกจากร่างกายนี่ทำได้นะคะค่ะ
ใช่
ค่ะ
ทำได้ค่ะ
อ๋อค่ะทีนี้มีคำถามว่าไม่ได้ป่วยโควิดแต่รู้สึกว่าตื่นเช้ามาแล้วเนี่ยโดยเฉพาะช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงนี่จะมีเสมหะเยอะมากเดี๋ยวจะแก้ไขยังไงคะอาจารย์ค่ะ
ทีนี้ต้องถามเรียนถามก่อนค่ะว่ามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าแล้วก็
ค่ะ
จริงๆในช่วงเช้าเนี่ยมันจะเป็นช่วง
ไม่มีค่ะ <chuckles> ไม่มีโรคประจำตัวอะไรค่ะตอบมาแล้วนะคะค่ะ
ไม่มีนะคะ คือแล้วก็อาการเหล่านี้มันจะหายเป็นปกติเลยใช่ไหมคะช่วงระหว่างวันนะคะหรือมันยังมีให้เจออยู่บ้าง
อืมน่าจะรู้สึกว่าจะมี
คือ
มีบ้างแต่ตอนเช้าจะเยอะกว่าใช่ไหมคะกลางช่วงกลางเวลาอื่นก็มีบ้างนิดหน่อยค่ะค่ะ
ใช่ คืออย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแสดงว่าถ้าเป็นอย่างนี้คือมันที่ถามมันจะมี2กรณีก็คือโดยปกติแล้วช่วงเวลาเช้าอะค่ะมันจะเป็นช่วงร่างกายมีเสมหะในร่างกายมันจะทำงานเป็นปกติอยู่แล้วตามแผนไทยอะนะคะ
ค่ะ
เวลาช่วงตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึง10 โมงเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาของเสมหะที่มันจะเฟ้อขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นตื่นนอนตอนเช้าแล้วบางคนอาจจะมีน้ำมูกไหลหรือมีเสมหะอยู่ในลำคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่แปลกแต่นั่นหมายความว่าอาการเนี่ยพวกนี้มันจะหายไป ในช่วงกลางวันจะไม่เจอแต่ถ้าเจอแสดงว่าคนไข้อาจจะมีปัญหาเรื่องของเสมหะซึ่งอันเนี้ย
อา
สามารถที่จะมาปรึกษาได้แล้วก็จะมีการ นวดกดจุดไอเรื่องของกระตุ้นเสมหะไอพวกนี้ค่ะหรือแม้กระทั่งการจ่ายยาสมุนไพรเพื่อที่จะปรับสมดุลร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
ลดเสมหะในร่างกายลงอันนี้คือสามารถเข้ามาปรึกษาที่โรงพยาบาลได้ค่ะ
ดิฉันตอนเช้าก็มีเสมหะเหมือนกันอันนี้ เป็นอันนี้ของตัวเองนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าไม่ได้เยอะอะไรแต่ว่าดิฉันใช้วิธี เอาไม่มะนาวก็เอาพวกไซเดอร์ผสมน้ำ แล้วก็ดื่มตอนเช้าอันนี้ ได้ไม่ได้คะเหมาะไม่เหมาะคะอาจารย์คะ
ได้ ได้
ค่ะ
ได้เลยค่ะก็คือจริงๆถ้าเป็นเสมหะอย่างที่บอกว่ามันเป็นทุกคนจริงๆของส่วนตัวเองเนี่ยก็มีเหมือนกันตอนเช้ามาก็จะรู้สึกว่ามีเสมหะอยู่ในลำคอแต่สักพักเนี่ยมันจะหายไปเราใช้วิธีการดื่มน้ำอุ่นหรือว่าดื่มน้ำผสมมะนาวผสมอะไรพวกนี้ค่ะได้เลยไม่มีปัญหาค่ะ
ค่ะ อ๋ออันนี้ได้นะคะค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ นอกจากนั้นอาจารย์มีอะไรจะย้ำอีกบ้างสำหรับคนที่นะคะเจอภาวะหรือบางคนตอนนี้อย่าว่าแต่ Long COVID เลยค่ะเพราะว่าตอนนี้คนถ้าติดโควิดแล้วแล้วก็เป็นผู้ป่วยโซนเขียวเนี่ยเขาก็ต้องอยู่ที่บ้านกักตัวอยู่ที่บ้าน10วัน การดูแลตัวเองตอนกักตัวสำหรับคนที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากอยากจะให้เป็นความรู้ปิดท้ายบ้างคะเชิญเลยค่ะอาจารย์คะค่ะ
ค่ะถ้าในกลุ่มที่ตอนนี้กำลังเป็นโซนสีเขียวนะคะดูแลตนเองง่ายๆเลยก็คือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
น้ำก็เป็นน้ำธรรมดาได้เลยแล้วก็พยายามทำร่างกายให้แข็งแรงอาจจะแบบออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆพอเท่าที่แบบให้เหงื่อมันได้ออกนะคะแล้วก็พยายามทำยังไงก็ได้ให้ปอดเราอุ่นอยู่ตลอดเวลาค่ะอย่าไปทำให้ปอดมันชื้นเพราะว่าตัวโรคนี้ค่ะมันจะไม่ถูกกับความ ทำยังไงก็ได้อย่าให้ปอดชื้นง่ายๆอย่าให้มันเย็นค่ะอันนี้ก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นมาค่ะ
อืม อืม อ๋อการกินอาหารก็คือก็อย่ากินอาหารที่มีฤทธิ์เย็นมากจนเกินไปด้วยหรือเปล่าคะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะเย็นแล้วก็พวกอาหารที่มันเป็นของมันของทอดพวกนี้ค่ะหลีกเลี่ยงไปก่อนเลยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะใครที่มีอาการ Long COVID นะคะแล้วต้องการจะขอคำปรึกษาก็ติดต่อที่โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยคณะการแพทย์แผนไทยมอได้นะคะซึ่งสามารถจะจองคิวตรวจล่วงหน้านะคะ074-282-710นะคะก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้องบอกว่าบางคนอาการอาจจะมีไม่กี่อย่างแต่บางคนเนี่ยก็มีอาการรวมๆหลายๆอย่างแล้วก็บางคน หายมา 3-4 เดือนแล้วอาการ Long COVID นี่ก็ยังหลงเหลืออยู่ก็มาขอคำปรึกษาได้นะคะเอาละค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์คะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี